ให้รักเพียงเพียงไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงใคร โอ้เอาใจอายเขามาถวายคนโกโซเสียงก็สงสารขนาดในเก่งแบ่งกันหักคุณยังกินอุ่นกินอิ่มยังลงสงสารใจหานั่นเป็นโอกาสเรื่องกระด้างที่มากก็มีไม่เป็นที่บอลน้องสำลี กลัวน้องไม่รักเดียวกลัวเดียวกลัวคนลืมง่าย กลัวหลอกให้พี่อายกลัวอายก็หวานเป็นทรง ถ้าน้องไม่รักกันลงที่กลัวรักลมแพ้อาย น้องครา ลงทางขาคนเดียวอุ่น ลงทางขาคนเดียวอุ่น ลงคนมันอุ่นบ่ตัวอย่าได้หลวงมาสมดอกมาแต่นาอาตับแต่บินอยากจะบินแต่หาคนอื่นอยากจะบินแต่หาคนอื่น ขอบอกความยืนหักเดียว น้อง ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณรอยยิ้มขอบคุณเสียงปรบมือครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องกลุ่มพ่อบ้าปีพี่น้องตอนท่านที่มากำลังใจมานี่ ขอให้มีความสุขมากมายนะครับ ขอเสียงคนลอยผัวมาเที่ยวเลยจ้า ลงหาน้ำอ่อนเพียงหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัวปากจิตปากใจหักจนเมามัวคืออยากถอนตัวคือสิบ่ทัน ผู้สาวมีผัวเดี๋ยวเบิ่งมุมใด ก็สวยหน้าหวานหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อจันจันสงสารตามมา อยากเข้าไปหาย่านคนเขาสาว่าเอามันสัวย่านถือลูกปืนของผู้เป็นผัวบอกกล้าขึ้นสัวคือคิดเอาไว้ หากบอกลาบอกได้แต่เก็บฝัน เอาไว้ภายในกฎหมายวางออกบ่มีข้อ ใดเป็นชู้ทางใจบอกผิดดอกหนา หลงหักเมีย จำต้องกลืนกินก่อนความเหงา บัดยามเป็นพอ ขึ้นไปในใจ เริ่มผิดกับหัวอยากเข้าไปกอดได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสียงอยากปีนต้นหิว ถ้าหากวันใด หัวเจ้าเปลี่ยนใจบอกห่างกลางนา ให้คิดเป็นคนที่นอกสายตาสิตั้งอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ช่วยกันเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ห่างอายก็สิเอาเรื่องอดีตอายบอกเคยเมายินดีรับเอาแม้เจ้าเคยมีผัว ในวันนี้ใครเคยมีผัวแต่วันนี้โสดยกมือครับ เฮ้ ยกมือสูงสูงเฮ้เฮ้ หลงหักเมียเขา ท่านเอากระยานเมียเขาได้ ยังต้องเกรง ตอนต้องเราปัญญา ขึ้นหอด ขึ้นไปในใจ ย้ำผิดกับผัวอยากเข้าไปกอดได้แต่คิดเสียนั่นดอก บอกอาเสียงยานปีต้นเหี่ยว ถ้าหากวันใด หัวเจ้าเปลี่ยนใจบอกห่างกลางตาให้คิดเป็นคนที่รอดสายตาสิตั้งอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ช่วยกันเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ห่างอาย ก็สิเอาเรื่องอดีตอายบอกเคยเมายินดีรับเอาแม้เจ้าเคยมีผัว เสียงนาเวทีดังๆเลยครับ ขอเสียงคนที่รวยใจสงกรานต์เลยจ้า เฮ้ เพื่อนพ่อพี่น้องกลุ่มพ่อปีเด้อ ขอบคุณครับผมคุณแม่คนสวย ขึ้นทอดตลอดเวลาเอาใจทุกราเป็นชื่อแอนคนเดียวดอกไม้ที่เธอให้ฉันเด็ดดูทุกวันอยู่หัวนอนต้นเหี่ยวผู้หญิงในโลกมากมายไม่คิดเอาใครนอกจากแอนคนเดียวห่างไกลหัวใจแสนเดียวคิดอยู่อย่างเดียวอยากเห็นหน้าเธอขึ้นทอดตลอดเวลาเมื่อเข้าเมื่อมาลงหัวนอนละเมอเดี๋ยวรักเดี๋ยวนอนเดี๋ยวเย นคิดถึงทุกคืนผมหรือไทยจนเกิดเก็บรูปเธอขึ้นมาดูเมื่อฉันมันรู้หลับตา เจอสัญชาตญาณรักเธอแปลกจริง มือฉันมันรู้เองเสียง แดนเซอร์กรี๊ดดังๆได้ไหมจ๊ะ เล็งเห็นหน้าย้ำเคยบอกเคยจากับเจ้าทุกเทื่อความรักฉันมันปักเก็บแนบเนื้อเธอนั้นบ่ห่างเหินใจเรียกเอินหาแต่คนดีย้ำเห็นตายลงนอนคิดถึงจนได้ใจเธอนั้นถึงกันบ่นออุ่นร้อนหลับแล้วก็เดินใจนั้นคิดถึง ขึ้นหอตลอดนาทีคิดถึงแอนอรดีนั่งคอยซึ้งลึง แม่พาไม่พูดไม่จาฉันเคยเรื่องราแต่ทำไมบึ้งตึง คิดมากไปเองแก้มบุ่มคิดกลัวมีหนุ่มบ้านไกลมาเด็ดดี คิดไปถ้าบุญไม่ถึงเพื่อแม่พระพึง จะเปลี่ยนทางห่างตน คนขึ้นหอดอยู่ตลอดเวลา ยามหลับตากันนั่งฝันเห็นเจ้ายามมือเศร้าลุกขึ้นล้างหน้าลืมบีบยาใส่แปรงสีฟันมันเป็นหายลงลืมบ่อยๆแต่สลอยคักแท้คุณแม่กระดาษเตือนบ่ขาดเพื่อนความหักปากเก็บขอถวายชีวิต แดนเซอร์เสียง ดาเวทีเสียงดังๆเลยจ้า บ่ขาดเพื่อนผมหักปากเก็บขอถวายชีวิต บ่หาใคร ให้คน เย้ ขอบพระคุณมากมายครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจรอยยิ้มเสียงปรบมือ ขอบพระคุณพี่น้องทุกกำลังใจมื่อนี้มาเป็นกำลังใจให้ ให้ผมมือขอให้รวย ผมมือสวดเป็นกำลังใจให้หมอลำใจเกินร้อยแน่ กราบขอบพระคุณมากมายครับขอบพระคุณเสียงปรบมือและก็รอยยิ้มมันสดใสกำลังใจ นำใจไม่ตีดีงามของพี่น้องมีปอแคนแฟนบอลลัมพี่น้องแฟนเพลงแฟนประจำแฟนพันแท้โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องกลุ่มพระว่าปีพี่น้องจังหวัดอุดรธานีที่เมตตาหมอลำใจเกินร้อยโดยดีมาโดยตลอดครับวันอื่น10 นิ้วของกระผมบอยศิริชัยขอกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสพร้อมทั้งคณะสงฆ์พระเถรานุเถระทุกท่านทุกรูปครับกราบขอบพระคุณไปยังคณะกรรมการผู้จัดงานคณะผู้นำทุกหมู่บ้านในชุมชนของเฮาครับบุคคลสำคัญทุกๆฝ่ายนะครับรวมถึงนะครับคณะกรรมการวัดพี่น้องชาวบ้านหนองเพิงทุกครอบครัวที่เมตตาให้โอกาสลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยและก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นตั้งแต่วินาทีแรกที่ลูกหลานเดินทางมาหอดมาถึงครับเส้นสัญญาไว้ตั้งแต่ปี 2563 ผมเดินทางมาทำสัญญาด้วยตัวเองอยู่บ้านแม่ผู้ใหญ่บ้านนะฮะต้อนรับและก็ให้ความเป็นกันเองนะครับฮักคือลูกคือเต่าพี่น้องบ้านหนองเพิงนะครับยังถือสัญญาไว้ร่วมกับหมอลำใจเกินร้อยบ่เปลี่ยนใจเอาคณะอื่น <laughs> นะครับถึงว่าเมื่อนี้บุญบอยศิริชัยหลายบุญของหมอลำใจเกินร้อยบุญหลายสายเงาได้มีโอกาสมารวมสมโภชศาลาการประเรียนหลังใหญ่ของพี่น้องในคำคืนนี้ด้วยความเคารพศรัทธาพี่น้องทุกท่านนี้คือความจริงใจจากผมบอยศิริชัยพร้อมชาวคณะทุกชีวิตครับ เมื่อนี้บรรยากาศดี ห้องอีกจะ3 เพียงได้บ่
อีกจะ10 เพลงก็ลองโลดหัวหน้า
หลายคนมามือนี้ตั้งใจสิมาเมาอย่างเดียว อุ่นเครื่องก่อนสงกรานต์ ขอเสียงสายเมาเลยแล้ว ในวันนี้ใครตั้งใจมาเมาแล้วไม่กลับบ้านตัวเองบ้างครับ พิเศษสำหรับแม่นางนะฮะบินตรงจากยุโรป สหายสุรา เฮ้ เฮ้ สาวๆลุกขึ้นมาโยกได้นะครับ เฮ้ เฮ้ ขอมีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ แจ็คกี้ ที่ยังบอกไปว่าคนขี้เหงามักยังบอก
กินขี้เหงามักกินเบียร์สิง เบียร์ซ่า เวลามักกินเหล้าขาว
ชอบบรรยากาศการไปรำไม่ไรลง วงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขได้ไม่มีเปรียบได้ดื่มรสมันดีน้ำแข็งโซดาเขาอารมณ์พันออกเปิดประตูสวรรค์ฉันโซดาบันแห่งวันเมาเมาเพื่อนจริงอายแต่เพื่อนรู้ใจนานๆเจออยากเกรงใจเขาอ้างเลยน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอำพันดื่มปันอำพรอ่อนลมชมดาวรวมเอกบังรวมลมเล้ามาเล้ามาลมสมใจทุกที อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ก็เล็งยังเมาไม่พอแม้มรณาเพราะเรายินดี ท่านสุนทรภู่ที่โกราทัศน์อยากยืนอยากออกและคนอื่นอื่นล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์มีไร แดดลมลมแผ่วพนังเป็นแก้วริมคลองไม่มีประดีสีทองก็มีบันดองชุ่มใจ นั่งฟังดนตรีกีตาร์ช้ำช้ำจะนำเราไปสุขาวดีรำไรในดวงฤทัย สหายสุราเฮ้
เขาบอกว่าเวลาเหงาให้กินเบียร์ช้าง เวลาอ้างว้างให้กินเบียร์สิงห์ ถ้าใครอยากเปิดซิงวันนี้ให้กินหงทองเพียวๆขอเสียงคนอยากถือเปิดซิงหน่อยเร็ว
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โอเล้งยังเมาไม่พอแม้มรณาเพราะเรายินดี ท่านสุนทรภู่ที่ปูระทัดอยากยืนอยากแอบรถคนอื่นอื่นล้นเอ็นตัวยืนเสน่ห์มีไร อยากลมลมแผ่วพนังเป็นแก้วริมคลองไม่มีประดีสีทองก็มีบันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้ำช้ำจะนำเราไปสุขาวดีรำไรในดวงฤทัย สหายสุรา30ยังโสดยกมือ เฮ้เฮ้เฮ้40 ปียังบริสุทธิ์อยู่อยู่ไหนบ้างจ๊ะ ตาเฮ้30ยังเจ้า พอสหายยุพันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบ น้องอายุ30 30ดูสิยังสวยยังเก่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจังขาวรักอมวย ยิ้มยังหวานไปด้วยฟ้าป่วยยังนอนตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแก้วแก้วสิจนหน้า จีโอ้แม่มาพาเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน50 โทแม แก้มสามยุง10 50ดูสิยังสวย หน้าเวที ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกสักครั้งได้ไหมครับ ขอบคุณนะครับ โอ้ยเป็นเพื่อพ่อแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแก้วแก้มนี่ก็น่า ดีโอ้แม่มาบ้านเนื้อตัดน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน60ขอแม่แก้ม30ดูสิยังสวย เดี๋ยว เราต้องเช็คนะฮะ ทุกคนต้องยอมรับและก็รายงานตัว สาวๆคนไหนอายุ30แต่ยังโสดอยู่ยกมือครับ40ปียังบริสุทธิ์อยู่เลยยกมือ50ปีแล้วยังไม่เคยมีผัวไหนยกมือ
เอาว่าเถอะ
แต่ผมไม่เชื่อนะ แม่นางเสื้อสีเหลือง ผมไม่เชื่อแม่นะครับ ไหนใครมีผัวเกิน3คนแล้วยกมือ
แบบนี้ก็ได้ตี
60ดูสิยังโสด เสื้อขาวครับ
เสื้อขาวเป็นสาวบริสุทธิ์ สาวเสื้อดำชอบจับหำผู้ชาย แต่สาวเสื้อแดงนี่สิชอบแย่งผัวชาวบ้าน อันตรายสุดๆเลย
ผู้สาวอันนี้สั่งนิสัยบดีแท้นอโอ้ยนอบอกเกรงใจผู้บ่าวแน่เสียงตาน้อยทรงยิ้มไม่ค่อยเสยแน่ระวังไปแน่ผู้บ่าวจะหูสิดูบ่จี คอยกระนั่งรินดีกรีฟรีสไตล์ห้ามใจบ่อยเคลิ้มไปกับเธอ แต่ว่าเพิ่นบ่เป็นของข่อยอีหลีแล้วเด้อสุดท้ายเป็นของเธอเมื่อเจอเลยสวย คอยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอเมียเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมานอนกาว่าเฮาที่เมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่องเด้อ ครับ แค่ออกมานอนเกือบได้นอนลานเราออกมาจีบเบาเกือบไปเข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวมายิ้มให้ผู้บ่าวจับใจคอยเอาไว้โตทันตั้งใจว่าสิเมากระดกเราเพียวเพียวเกือบตื่นไปเดียวไปละเสียวสันหลังจังเป็นละสังแท้น้อน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าไปเห็นกับคนอื่นเด้อ สาวเสื้อแดงชอบแย่งผัวชาวบ้าน
อีหลี
แมนบ่
แมนโดยตรง
คอยบ่เกี่ยวเด้อบอกเคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีได้ออกมานอนกามาเมืองสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่องเด้อครับ แค่ออกมานอนเกือบได้นอนลานเราออกมาจีบเมาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวมายิ้มให้ผู้บ่าวจับใจคอยเอาไว้โตทันตั้งใจว่าสิเมากระโดดเราเพียวเพียวเกือบตื่นใสเดียวไปละเสียวสันหลังจังเป็นตะสังแท้น้อน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา แค่ออกมานอนเกือบได้นอนลานเราออกไปจีบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลน้องผู้สาวเสื้อขาวมายิ้มให้ผู้บ่าวจับใจคอยก็ไว้โตทันตั้งใจว่าสิเมากระจกเราเพียวเพียวเกือบตื่นใสเดียวคนละเสียวสันหลังจังเป็นตะสังแท้น้อน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าไปเห็นกับคนอื่น อย่าเด้อ อย่าเด้อ อย่า ปรบมือ อันนี้พิเศษสำหรับเมืองอุดรมหานครของคนมักมวน ปกติบอยศิริชัยเสียห้องหมอลำอย่างเดียวในมือนี้มาสายอินดี้บุญเด
ไปแบบวัยรุ่นเลยเหรอครับพี่
นะฮะฝากผลงานการแสดงไว้ครับปีที่7หมอลำใจเกินร้อยศิลปินเก่าเราก็ยังอยู่ครบทีมศิลปินใหม่มาเพิ่มเติมเสริมทับกันหลายเพื่อสร้างสีสันและเติมเต็มความสมบูรณ์แบบด้านหน้าเวทีตอบแทนศรัทธาเจ้าภาพและก็พี่น้องมีปอแค้นแป้นหมอลำที่ให้การสนับสนุนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องบ้านหนองเพิงเมื่อนี้ต้อนรับและก็ดูแลอย่างอบอุ่นตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินทางมาถึงนะครับและก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องสิเบิงหมอลำใจเกินร้อยเป็นกำลังใจให้จนตลอดสอดแกงจังคอยเมื่อใส่ขอเสียงพี่น้องมุสยุสอดแกงเป็นมูบอยศิริชัยแน่
โอ้ย มู่ห้องเนี่ยสิเมียก่อนมู่ข่อยว่า
ซึ่งในวันนี้นะครับหัวใจหลักของการจัดงานคือพี่น้องได้มากินมาทานมารวมบุญรวมกุศลนะครับมาทำบุญฉลอง แล้วก็เป็นงานสำคัญของพี่น้องชาวหนองเพิงมือนี้เตรียมงานกันมาเป็นปีครับ หมอลำใจเกินร้อยได้มีบุญมาทำการแสดงบัดนี้มาต่อบุญต่อบารมีน้ำกันครับพี่น้องครับอยากให้พี่น้องทุกท่านได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเฮ็ดบุญก่อนช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไทยวันเน่าหรือเทศกาลมหาสงกรานต์ที่จะมาฮอดนะครับเอาพี่น้องครับวันนี้สิพาพี่น้องทำบุญครับให้ศิลปินพระเอกลงไปบอกบุญไปแผ่เงินน้ำพีน้ำนองเงินทุกบาททุกสตางค์ได้เป็นทุนเป็นห้อนในการจัดงานเมื่อนี้ให้พี่น้องมาเป็นเจ้าภาพร่วมกันใส่พี่น้องครับผู้ใดคิดว่าสิได้เป็นเศรษฐีปี66มือข้างใดสิได้ถือเงินแสนยกขึ้นครับผม มือเบื้องไหนสิได้ถือเงินล้านปีนี้ยกขึ้นครับ ผู้ใดบ่ยกขอให้ลุกขึ้นเด้อ เอายกขึ้นเลยโจกครับอันนี้โจกโจกโจก
โจกยัง
โจกเอาปัจจัยมาทำบุญ
วางสั้น
สะสมบุญไว้เป็นทุนเฮ็ดหยังทำหยังกสิลาบลื่นประสบความสำเร็จตัว นะครับพี่น้องค้าขายร่ำรวยมื้อนี้ทำบุญกับวัดของเฮานะครับรวมกับพี่น้องชาวหนองเพิงขอน้ำพี่น้ำนองเมื่อทุกคนเลยครับพี่น้องครับอย่ากายอย่าเว้นเด้อพระเอกเข้ายางให้ทั่วๆแม่นอีแม่เพิ่นกำลังสิโจกอยู่แบ่งร้อยซ้ำต้นน่ะนะเอาโจกมากครับพี่น้องอุดรธานีเศรษฐกิจดีอยู่แล้วมักทำบุญนะฮะดัดตั้งแต่เฮาไปเฮ็ดอย่างอื่นก็หมดหลายกว่านี้มื้อนี้ซอยวัดซอยว่าซอยศาสนาเฮานะครับบุญนี่ก็บ่ไปไสก็อยู่น้ำพีน้ำนองนะครับค่อยส่งเสริมให้พี่น้องประสบความสำเร็จอยู่ดีกินดีอยู่ซุ่มกินเย็นบ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยากใครทำบุญมื้อนี้ขอให้มีเงินล้านเงิน10 ล้านในกระเป๋าเด้อสาธุ